สวัสดีครับพบกับผมมันพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็อาหารคนเดินทางนะครับ ตา Kitchen Joy นะครับ อันนี้หมูคาคุนินะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหมูอะไรเนี่ยคล้ายๆหมูสามชั้นพะโล้นะ ก็อยู่หน้าร้านเซเว่นนะฮะ น้ำหนักสุทธิหนึ่งร้อยห้ากรัมก็ขีดหนึ่งนะครับ มันน่าจะมาในซอสนะครับ เขาบอกว่าเหมาะกินกับข้าวนะฮะ เดี๋ยวนี้สไตล์อาหารพร้อมทานเริ่มมีมาใหม่ ก็คือ เหมือนกับคนจีนเนี่ยเลือกก็คือซื้อข้าวได้ เพราะเดี๋ยวนี้เขามีข้าวเปล่าขาย จะเป็นข้าวขาวหรือว่าข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้นะฮะ แล้วกินกับกับที่เลือกทาน หรือว่าซื้อข้าวที่มีกับอยู่แล้ว แต่ว่าซื้อกับเพิ่มเป็น top up นะฮะ เหมือนกับเราไปข้าวแกงแล้วก็ราดหน้าเพิ่มอย่างนั้นนะฮะ ก็อันนี้ราคา สามสิบเก้า บาทครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าเป็นยังไงบ้าง เทลงมาครับ โอ้ นี่เป็นเหมือนข้าว หน้าหมูสามชั้นเลยเนี่ย หน้าตาก็น่ากินเหมือนกันนะ อืม ต้องกินกับข้าวแบบนี้ครับ ถึงจะ work มันค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องแบบคนที่ชอบกินขาหมูอะ ไม่งั้นเนี่ยกินแบบนี้ไม่น่าจะได้ คาคุนินะ แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าไม่มีซอสเปรี้ยวนะครับ มาดับความเลี่ยนนะ เดี๋ยวมาชิมกัน ชิมแบบข้าวกับซอสกันนะ เป็นซอสที่ ใส่ เป็นแบบพวกโชยุหรือซอสถั่วเหลือง นะครับ ปรุงรส เค็มขึ้นมาเล็กน้อย มีหวานตาม แล้วก็ ตัวซอสนี่คือมันจะใส่แป้งมันด้วยนะครับ คือจะมีความหนึบ นะฮะ เป็นความหนึบแบบแป้งไม่ใช่เป็นความหนึบแบบจาก เหมือนน้ำเกรวี่อะไรเงี้ยที่มีการเคี่ยวข้นนะฮะ ผมก็มากินร้านข้าวแกงข้างๆเซเว่นนะครับ ก็สั่งมาม่าผัดมา โอ้ พอดีถ้าจะสั่งข้าวเปล่าเขาอย่างเดียวก็เกรงใจนะฮะ ก็เลย ต้องสั่ง อย่างอื่นมาด้วยครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะมัน ลองบี้มันดู มันเป็นเนื้อขาวครับ ตัวมันบี้ได้ครับ มีความละเอียด นุ่ม บางที่เป็นมันแข็ง ว่าซอสจะเข้ากันดีครับไม่ ไม่ไม่เป็นแบบข้าวขาหมูที่ รู้สึกความเนื้อกับซอสจะแยกกันอันนี้จะไปกันหมด อร่อยดีนะครับ แต่ว่ามันจะ มันจะเยอะหน่อยแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบทานมันเนี่ย ก็จะเลี่ยนนะครับแล้วก็การเลี่ยนเนี่ยมันไม่มีซอส แบบน้ำส้มหรืออะไรเงี้ยมาให้นะครับ ผมว่าต้องถ้า เขาจะขายเนี่ยต้องมีน้ำส้มด้วยถึงจะ work นะ แต่ว่า กินเปล่าๆไม่ได้แน่ครับ ต้องมากินกับข้าวหรืออย่างอื่น เนี่ยหรือไปใส่ใน มาม่าต้มมาม่าอะไรเงี้ย ก็รีวิวมาฝากกันครับสามสิบเก้าบาท แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W L T H A I สวัสดีครับ